เอาอีกแล้วทุกคน เสือซุ่มแพรวพราวแสงทองซันวงศธรนะคะ ล่าสุดออกมาอีกแล้วเคสที่สองค่ะ หลังจากที่มีเคสแรกนะ มีการมาไหว้สวยรวยกระเช้าในเคสแรกนะ มีการมาอัดคลิปขอโทษ แล้วล่าสุดเองเลยนะคะ มี account account หนึ่งที่ชื่อ account ไม่ตรงกับชื่อบุคคล ได้มีการออกมาโพสต์ขอโทษ ไปทางแพรวพราวแสงทองค่ะ account account นี้นะคะ ใช้ชื่อว่านี่แหละตามที่เห็นเลยนะคะ แล้วได้มีการออกมาบอกว่าดิฉัน นางสาวจุดจุดจุดขอใช้พื้นที่เพื่อกล่าวขอโทษไปยังคุณแพรวพราวแสงทอง เนื่องจากใช้ข้อความและถ้อยคำที่ทำให้เสียหาย แล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียงทำให้ถูกเกลียดชัง ทางดิฉันได้น้อมรับทุกประการนะคะ แล้วก็ได้ทราบข้อกฎหมายจากทางท่านร้อยเวรและทางท่านผู้มอบอำนาจอย่างชัดเจนแล้ว และจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดกราบขอโทษค่ะกราบขอโทษค่ะนะคะ เอฟ ซี ก็บอกว่าเป็นไงล่ะไหว้สวยอีกแล้วสำหรับเคสเคสนี้ อย่าด่านางเลยแพรวพราวแสงทองนางเป็นคนดีนะคะทุกคน รายต่อไปจะเป็นใครนะ สนุกมากไหมล่ะ ไปด่าเขานะคะ ไปด่าน้องแพรวทำไม ไม่ชอบก็แค่บล็อกไปด่าน้องทำไม น้องทำอะไรให้นะคะ ด่าเขาไม่คิดจบที่มาโพสต์ขอโทษนะคะทุกคน สำหรับ account นี้เนาะก็เป็นรูปภาพที่แบบว่า gen มาจาก เอ ไอ เป็นรูปภาพแบบไม่ใช่รูปคนจริงๆนะคะ แล้วก็เพื่อนในเฟซนิดเดียวเองนะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นเนาะก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปกราบขอโทษคุณแพรวพราวแสงทองค่ะ ซึ่งหลังหลังจากที่ได้มีการออกมาแบบว่าออกมาโพสต์แล้ว เวลาต่อมามีการออกมาโพสต์คลิปกราบขอโทษคุณแพรวพราวแล้วก็คุณซันมาณโอกาสนี้ด้วย เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะคะ ไม่ไม่เปิดหน้าให้ดูเนาะ ให้ฟังเสียงก็แล้วกันค่ะ
ที่เสื่อมเสียชื่อเสียง
อ่ะ
สาววนิพาเปลี่ยนเมฆตามหมายเรียกของจังหวัดยโสธรนะคะ ขอน้อมรับทุกคำข้อกล่าวหาที่ดิฉันได้ว่าคุณและคุณซัน ให้เป็นใช้ทางที่เสื่อมเสียชื่อเสียง และการถูกเกลียดชัง ทางเฟซบุ๊กดิฉันขอน้อมรับความผิดไว้แต่เพียงผู้เดียวค่ะ และได้มากล่าวขอโทษในณที่นี้ขอโทษด้วยนะคะ
มีการกราบไหว้อย่างสวยนะคะ ทุกคนแล้วหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเป็นไงล่ะเวลาไปด่าเขาไม่คิดนู่นนั่นนี่เวลาพิมพ์ด่าเขาทำไมไม่คิดออกมาขอโทษทำไมสีหน้าดูไม่สำนึกเลยต่างๆนานานะคะ ทุกคนด่าจนกลายเป็นนิสัยไปแล้วนะสำหรับบุคคลนี้บางคนก็บอกแบบนี้นะก็ได้เห็นหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อายุน่าจะประมาณสี่สิบกว่าไปหาห้าสิบเนาะได้มีการออกมาขอโทษ แล้วก็ได้มีการออกมาโพสต์ต่ออีกว่าคลิปที่ลงทางเราเนี่ยน้อมรับคำผิดแล้วก็กระทำทุกข้อกล่าวหาค่ะ น้อมรับด้วยจิตใจสำนึกและออกมาจากใจจริงๆไม่ได้เสแสร้งเพื่อ ขอไปทีและขอขอบคุณทุกการแชร์และการคอมเมนต์ทุกท่านและสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากตัวดิฉันขอน้อมรับและไว้เพียงผู้เดียว ทางครอบครัวนะคะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะขอบพระคุณค่ะซึ่งก็ยอมรับเรื่องแบบนี้คือผิดคนเดียวเองครอบครัวไม่เกี่ยวข้องคือทำเองผิดเองนะคะก็ได้เห็นหน้าค่าตาเป็นที่เรียบร้อยก็เรียกได้ว่าเป็นบทเรียนที่สองให้คนได้เห็นว่าแพรวพราวแสงทองกับซันวงศ์ทองเนี่ยมี ทีมกฎหมายหลังบ้านจริงๆคอยแคปคอยดูสำหรับใครที่เกินเลยนะคะสำหรับเคสแต่ละเคสเนี่ยที่ได้มีการออกมาขอโทษเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบว่ามีการไปด่าไปว่าในไลฟ์สดที่เขากำลังนั่งไลฟ์สดอยู่แล้วก็ไปด่าเขาในไลฟ์สดของเขาในพื้นที่ของเขานะคะทุกคนเพราะว่าถ้าจะให้แพรวพราวแสงทองเนี่ยมาไล่ ฟ้องทุกคนที่ด่าแพรวพราวแสงทองเนี่ย ไปถึงชาติหน้าก็คงไม่หมดนะคะเพราะเยอะมากๆเลยแต่น่าจะเป็นการว่าเอาเคสที่หนักมากๆเคสที่ ลุมสาบเคสที่แบบว่าคอยตามสาบอยู่แบบนี้ตลอดเวลา อย่างนั้นนะคะทุกคนเออก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เป็นบทเรียนนะ แล้วก็มันน่าอับอายไปถึงใครรู้ไหมอับอายไปถึงครอบครัวลูกหลานอับอายไปถึงญาติพี่น้องที่ว่าเอ้ยไปหาด่าแล้วออกมาพอด่าเสร็จก็มาขอโทษแม้เฟซเฟซนี้จะเป็นอวตารแต่สามารถตามได้นะคะอย่าลืมเตือนหลายๆคนนะที่แบบว่าชอบไปด่าคนนั้นคนนี้ที่ไม่ใช่แม้แต่แพรวๆนะ ทุกวันนี้โลกมันไปไกลแล้วนะทุกคนแม้แต่ เอ ไอ ยังสามารถทำงานแทนคนได้แล้วนะคะ แค่ตาม เขาเรียกว่าตามอะไรล่ะ ตามแอคเคาท์อวตารเนี่ย ไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับคนมีตังค์ย้ำว่าสำหรับคนมีตังค์นะคะเพราะมันต้องใช้ตำรวจตำรวจที่แบบว่าเก่งๆใช้แบบว่าจับสัญญาณนู่นนั่นนี่นะคะแล้วก็ใช้ทนายนะคะทุกคนมันไม่ใช่ว่าใครก็จะทำได้แต่ในเมื่อเขามีตังค์เขาสามารถทำได้สามารถตามตัวได้ทุกคนเลยก็ฝากเป็นกำลังใจให้แพรวพราวด้วยนะที่แบบว่าเจอแต่ปัญหาแบบนี้รุมเร้าอยู่ตลอดเวลาและแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็สู้หลังชนฝามาโดยตลอดเลยจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรก็แล้วแต่ คดีทั้งโดนเองคดีทั้งแบบว่า เขาฟ้องมาแหละเราฟ้องเขาแบบนี้ขึ้นศาลชนิดที่ว่า ไม่ธรรมดานะคะแพรวพราวแสงทองในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเห็นใจนะเขาก็เป็นแค่ผู้หญิงคนนึงเนาะที่ทำงานหาเลี้ยงลูกนะคะทุกคนก็ถือว่ามี เอฟ ซี เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยทีเดียวคลิปคลิปนี้คนดูหลายหมื่นคนเลยก็มีคนเข้ามาเตือนด้วยว่าต่อไปก็อย่าทำด้วยนะบางคนเนี่ยอายุมากกว่าแพรวพราวด้วยซ้ำแต่ใช่ว่าจะมีวุฒิภาวะภายในสมองเนี่ย ไม่ดีเลยบางคนคอมเมนต์เพื่อเอาสนุกปากแต่ไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาเพราะว่าย้อนกลับไปนะคะทุกคนจากการที่แบบว่าเราอยู่ในโซเชียลมาเนี่ยประมาณ สี่ห้า ปีเนี่ย สมัยก่อนๆไม่มีแบบนี้นะคะ น้อยมากๆที่จะมีการมาฟ้องร้องกันในเรื่องพรบคอมพิวเตอร์ แล้วสมัยนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือล็อกโปรไฟล์ได้ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยรอดแล้ว อวตารได้ก็คิดว่าตัวเองรอดแล้วนะคะ ส่วนมากคนที่ด่าเนี่ยจะมีล็อกโปรไฟล์แล้วก็อวตารนะคะทุกคน แต่สมัยนี้มันสมัยมันทันสมัยเนาะ แล้วก็สมัยเนี้ยคนเล่นเฟซเยอะมากๆเลย Facebook สมัครง่าย สมัครเป็นเล่นเป็น อายุเยอะแบบเนี้ยเล่นแล้วลืมคำนึงถึงคำว่าพรบคอมพิวเตอร์ อยากให้ทุกคนที่เล่นเฟซแล้วก็ชอบที่ชอบคอมเมนต์น่ะ ไปเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไปศึกษาพรบคอมเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะไม่เป็นผลร้ายต่อตัวเอง แล้วก็ไม่เอาแบบว่าถ้าคุณเกลียดน่ะ อ่ะแนะนำเนาะ ถ้าเกลียดจริงๆนะ อันนี้แนะนำเลยนะ เพราะว่าคนเราเนี่ยมันก็มีคนที่เราไม่ชอบอยู่แล้วเนาะ มันก็เข้าใจ ถ้าเกลียดจริงๆนะแนะนำให้ไปเว้าพื้นเอา ไปนั่งเว้าพื้นเอาซะ บ่ต้องมาคอมเมนต์ด่าเพิ่น อยากด่าแพรวพราวแบบ อื้อหือ ด่าคำที่แบบว่าพ่อขุนรามคำแหง ด่าถึงแบบว่าสัตว์มาทั้งสวนสัตว์เนี่ย คุณด่าไปเลย แต่คุณไปด่าหน้ากระจกก็ได้ หรือว่าไปพูดไปด่ากับญาติพี่น้องคุณ หรือว่าไปด่าให้ใครฟังก็ได้ โดยแบบว่าหรือว่าบางคุณบางเทื่อน่ะ บางเทื่อบางเทื่อพะนะ บางทีน่ะ อดใจไม่ไหวจริงๆก็ตั้งกล้องขึ้นเลยแล้วก็ด่า ด่า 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 ด่าเสร็จแล้วก็มานั่งฟังเองคนเดียวนี่แหละ คุณจะด่าไปพาเป็นชั่วโมงเขาก็ไม่สามารถฟ้องคุณได้นะคะ อันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับการหลีกเลี่ยงการโดนฟ้องนะคะ อยากด่ากระด่าไปเลย มันบ่ผิดที่เจ้าบ่มักแพรวพราว แต่มันผิดที่เจ้าไปด่าเขานี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์รายที่สองแล้วนะคะ กับการด่าสนุกปากจบด้วยไหว้สวยรวยกระเช้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ